มานี่มาอันนี้
เออ ไอ้บ้องไอ้บ้อง อ่ะถือก่อนแป๊บหนึ่งบอเออเมื่อกี้ว่าสิทายกับเบี้ยง เอาที่ช่วยหน่อย ที่ช่วยได้ยัง หนูไล่สดอยู่ หนูไล่สดอยู่ พี่เดือน มาถ่ายให้เขาเจ้านะ
ไปล่ะ
หนูไล่สดอยู่ มั่วมั่วมั่ว
เอาไม่บอก
เออ อ่าได้อยู่
ได้แล้ว
เออเอาอีกกดบันทึกดิล่ะกดบันทึกเออกดบันทึก เออ
ผู้ใดพายให้แน่วะ บ่บ่บ่ จะเป่าเมื่อ ไปแม่
เดือนไทยเย็น
กลับพอแม่เลยจ้าพี่เล็กไปก่อนพี่เล็กไปก่อน ถ่ายพี่เล็กเลย
แม่เขาเสร็จไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีค่ะยังไม่สวัสดีค่ะ
ไม่ใครเป็นตากล้องให้หน่อย
เอาแค่นั้นเหรอไม่ถ่ายเหรอ
เอาเอาอีกเอาเออเอา
เอาเก็บกล้องก่อน
บอเอาโทรศัพท์ให้ใครคนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบ้านเล็กมาถ่ายให้เขาเจ้าถ่ายให้เขาเจ้า
ไหนแม่ไปไหน
เอาโทรศัพท์เขาเจ้ามาถ่ายให้เลย
เอานี่เลย สวัสดีทุกคนนะคะ เมียนี่ล่ะ เอาเอามา ให้พี่ออกมา มันจะได้ไว เขาถ่ายให้เราสวยไหมเนี่ยให้เราถ่าย พอแล้วค่ะ มามามา เดือนนะมาถ่ายใหญ่ไหมด้วยบ้างงาม โอ๊ยโอ้มาชนกันคนไทย
ผู้ใดได้ภาพบ้างงามกับไปแคปมาได้ไหลสดเลยค่ะ
มาเลยจ้ะมาเลย
แคปมาได้ไหลสดนะคะ
ว่าจะไม่ได้ให้กล้องที่จะได้ให้ได้ เดี๋ยวติดกลับบ้านเลยไหม ว่ามันต้องเซลฟี่ว่ะของแม่ไม่ได้อ่ะ ไม่ไม่มันไม่ได้เมื่อกี้น้องบอกไม่ได้
เบิ่ง เอฟ ซี มาแต่สารคามเด้อค่ะ
ไม่จะไปไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้ว เอาได้แล้วแม่ขออนุญาต
พี่เดีย ไหนมันงามๆนะ ได้โดนโดนเพื่อนนึงยิ้มงามๆ
เอามาถ่ายน้ำกันได้ปะ เนี่ยแม่ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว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 พี่สาวไม่เคยมาไม่เคยเห็น เอาคนไปลูกมา
เออกอดไปกอดมัน เอฟซีไป เอฟ ซีมันเลย
เราจะติด
นัวตั้งนัวตัวกลับไปเลยไปแบกเข้าไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงในเฟซเอาค่ะแคปเอาจ้ะ
ให้แน่ทายให้ก็ได้แม่ เออไปจงคุยกันทุกคนเถอะเออ
ไปเดินทางปลอดภัยจ้ะ
แม่ แม่ให้แม่ทายให้ก็ได้
ไปแล้วไปไปไหนเนี่ยที่แม่กลับระบบไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่แม่
เดือนมาเปิดเปิดเปิดกล้องไว้เลยค่ะแม่แม่แม่เปิดกล้องไว้เลยค่ะ อ่ะให้ให้น้องนุ่มได้ให้ก็ได้ รถเจ้าสองสามลูก เอายื่นกล้องให้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเอาเฟซก่อน
เปิดกล้องยื่นกล้องให้น้องนุ่มเลยจ้า เดี๋ยว บ้านหนูไรสดจ้ะ
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมสลับให้ครับ
เปิดกล้องเลยเด้อจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสลับนะครับนี่แฟนคลับน้องเวียงขอสลับ ครับ สลับมาฝั่งละคน
แย่งแย่ง แย่งขายหนูมั่งใช่แล้ว ไปก่อน
อ๋อ
แต่แล้วส่งให้กันนะ น้องเดือนไปไหน ได้ละเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอสามคนเลยด้วย
อ่าเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลย
ดึงเข้ามาเลยนะ
อ่าน้องหนูว่ากล้องนี้ อ่าเข้าไปเลยค่ะ นี่กล้องอยู่กล้องหนูนี่
อันนี้ไลฟ์สด
จ้า
เอ้น้องแน่นเป็นบ่นี่
จ้าค่ะดีจ้า
สวัสดีจ้า น้องแอมเด้อ เอาอันเดียวกันล่ะ
เดือนกลับแล้วนะ แม่กลับแล้วนะ
แม่ แม่ถึงแล้วแม่ส่ง แม่ถึงแล้วส่งเมสเสจมาด้วยนะคะค่ะ
อันนี้ถ่ายกล้องให้น้องขึ้นขึ้นโทรศัพท์ให้น้องเลยนะครับ
อ่า
เมาเดิมเหมือนเดิม
นี่ให้น้องนุ่มทายให้ยืนอยู่เนี่ยพี่เดือน นี่น้องนุ่มยืนอยู่นี่
พี่ก้อนเอากล้องให้น้องนุ่ม
ไรอยู่ทาพาเพชรเกษมขาหนูน้ำในเด้อ แถวอีสานค่ะ เหงื่อไหม นี่เด้อ๋อนี่น้องนุ่มถ่ายให้
เอามาแล้วแม่
หลายตัวเนี่ยล่ะ
เอา
อันนี้ของป้าเนี่ย ตัวย่อยใหญ่ เอ็กซ์ แอล คนบ้านใกล้ไง
เบอร์หนูกดรัวๆเลยเดี๋ยวนี้
อ่า อันนี้ของป้าอันนี้ของป้า
เดี๋ยวคนนะครับ
พี่กี่ถ่ายพี่
นี่หนูถ่ายให้ เออนี่ถ่ายกล้องหนูนี่
จะเอาเอาไปอวดเพื่อนไงใช่ มากับนักร้อง
แล้วใครจะถ่ายหนูอะ
แล้วก็นี่เด้
ค่อยๆครับ
อยู่ด้วยกันไง
พี่มี่
ตามผลงานตลอด
พี่มี่ไปไหนเนี่ย
ยังมันเห็นอยู่
ไหนอ่ะ เอาทำไมมาถ่ายรูปกับหมอ
เดี๋ยวเรากล้องนี้ถ่ายให้นะ
มูลกันละล่ะ
พี่พี่ดาวเข้าไป
ไม่ใช่แล้วของนอกนะครับ จะไม่ไหวแล้ว
มันมาวางอย่างเงี้ยลูก
อ่ะพี่เดือนถืออ่ะอ่ะน้องไหว้ฝากถืออะไรส่วนนั้นอ่ะ พี่เดือนได้ไหม
แฝดสยองเฮ้ย
ไปสิ
เอาขึ้นไปจังสิ เสียค่ากอดที่บอก เอาผมผมถอยแม่เสียใจพี่แนนก่อน
แปดแค่ แค่น้องเลย
เป็นสยอง
เอามาถ่ายน้ำกันบอก ไปกระบอก
ทำไมไม่รอเมื่อกี้สาวไปตาม
ครับผม
พี่เดือนพี่เดือนหนูไปทานขนมเวียงก่อนอ่ะถือให้นะ
ไทยจังไหนจังสีงามนี่แมนอุ้ยเป็นน้ำกอง
กล้อง กล้อง
เป็นน้ำไฟว่าเป็นน้ำกอง
แม่จับแม่
จ้าจ้า
ไปแม่ใต้ ใต้ไปใต้ให้อะ
จ้า
บ่ได้ทายดินี่ ฮะ ไปทายแม่ไปแม่
มาเปียของพวกเนี่ย ผมมาอยู่ไหนไหน เอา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 ได้หลายครับต้องสัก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 อัน รัวแล้วครับ มาแม่มาแม่
บ่ทาย อ่ะแม่น
ถ่ายหมดยังคะหมดยังคะ หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะหนูปิดไลฟ์สดแล้วนะคะ